หูเนี่ยหูดำๆเนี่ย นี่จมูกข้างล่างเนี่ยสองก็จะไปทะลุออกด้านดวงตาด้านนี้นะครับด้านซ้ายที่ดำๆนี่ครับที่ใหญ่ๆเนี่ย
ดำๆ
นี่ครับอันนี้รูจมูกข้างล่างไม่ใช่นะนี่ดวงตานะครับที่
นี่นะ อ๋อ
มองเห็นนี่ไม่ใช่เล็กๆนะครับใหญ่มากเลยเนี่ย
ใหญ่มากนะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการเราดูด้านหลังของถ้ำก็ได้ครับนี่ด้านหลังเนี่ยกำลังจะลง
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรากำลังจะลงแล้วครับ
เดี๋ยวรอ
ฮะ
มาจุดทูบ
อันนี้ ผมว่ามี
ทูบเจ้าอยู่ไหน
อันไหนก็
ทูบเจ้ามา
ทูบอยู่ไหนเพี้ยเพี้ย มาไทยมึงมีภาพเหยียบอยู่โอ้ย
หมื่นเนาะ
เหยียบความสะอาดตรงนั้นนะครับเดี๋ยว จะทำพิธีขอขมาก่อน อิปนภูตติตถาวาถาวราวาอนาวเสสาติคาวาเยมหันตวามัชฌิมารัสกาอนุกัตถุราทิฏฐาวาเยจะทิฏฐาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวสัมปเวสีวา
พิธี ทำพิธีอะไรเนี่ย
ทำพิธีขอขมาแล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ตรงนี้ได้รับศีลรับพรครับ ลูกมันอยู่ทางนี้แหละเนี่ย เราต้องอันตรงนี้เป็นหน้าผาเป็นรูปตาของเพื่อนนะครับตาซ้ายแล้วตาขวาจะอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ
โอ้หน้าผา หางไม้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอานี่รถเนี่ย
ครับตรงนี้ก็จะเป็นรูอีกรูหนึ่งนะฮะ
บัว รถบัวเทนะมานะ
เป็นรูอีกรูหนึ่งคดเคี้ยว
โอ้มันคนเลย ลงพี่น้อง
มันมีหน้าต่างนกน้ำอยู่
คดเคี้ยวคดเคี้ยว โอ้เป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ขี้รังผาบนนี่ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ย
นั่นแหละเสียง จะเอาออกมองเองเชียงโอ้ยสายไฟใส่ผู้ใดดูเนี่ย
แต่เขาจะลุม
นี่ที่ว่า วันนี้เรามาทำสะอาด หน้าปากถ้ำของ ดวงตาของเจ้าปู่สมิงพรายนะครับเรามาทำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จุดเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยตรงนั้นนะครับ ถ้ำนี้ก็ลึกลงไปประมาณ30 เมตรเลยครับแต่ว่าโล่งกว้างไม่อับ <coughs> นะครับไม่อับ ไปได้มาได้สบาย อยากมาเที่ยวก็จุดชมวิวที่นี่สวยที่สุดแล้วครับสวยที่สุดเดี๋ยวเสร็จ <coughs> ภารกิจเราจะ